สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มที่ สิบเอ็ดนำขอนำเสนอเรื่อง ASEAN Beyond สองศูนย์หนึ่งห้า เราเหมือนกันเราต่างกันนะครับ สรุปเนื้อหาของตอนเราเหมือนกันเราต่างกัน ตอนนี้ของรายการตั้งคำถามและสำรวจความสัมพันธ์ระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนโดยเน้นว่าเราเหมือนกันเราก็ต่างกันในหลายมิติทั้งประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเศรษฐกิจและการพัฒนาโดยมีประเด็นสำคัญดังนี้ หนึ่ง ปูพื้นฐานความหมายของอาเซียนและบริบทก่อน ประชาคม สองศูนย์หนึ่งห้า รายการอธิบายว่าอาเซียนคือการรวมตัวของสิบประเทศที่มีรากทางทางประวัติศาสตร์และเชื่อมโยงทางภูมิศาสตร์แต่ละประเทศที่มีเอกลักษณ์ของตนเองทั้งภาษาศาสนาประเพณีและระบบการเมืองการรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียน ตั้งเป้าสร้างความร่วมมือด้านเศรษฐกิจการเมืองและความมั่นคง รวมถึงสังคมวัฒนธรรมกล่าวถึงสามเสาหลักของประชาคม สอง การเปรียบเทียบด้านวัฒนธรรมและสังคมรายการยกตัวอย่าง ลักษณะคล้ายต่างในเรื่องอาหารความเชื่อขนบธรรมเนียมการแต่งกายและการดำรงชีวิตเช่น การแบ่งปันอาหารประจำภูมิภาคมีการตั้ง มีการ การมีคำทักทายแบบคล้ายกันในบางพื้นที่ มีรูปแบบ การเฉลิมฉลองหรือ ศาสนพิธีจะแตกต่างกัน ข้อสังเกตคือความคล้ายคลึงเชิงพื้นฐานทำให้เกิดพื้นที่ร่วม แต่ความแตกต่างเชิงลึกยังคงมีผลต่อทัศนคติและการยอมรับในระดับสังคม สาม ความแตกต่างด้านการพัฒนาและเศรษฐกิจรายการชี้ให้เห็นช่องว่างการพัฒนาทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศสมาชิก บางประเทศมีรากฐานการผลิตอุตสาหกรรมเข้มแข็งในขณะที่บางประเทศยังคงพึ่งพาเกษตรกร หรือเศรษฐกิจขนาดเล็ก ซึ่งสร้างผลกระทบต่อแรงงานการลงทุนการ เคลื่อนขยายบริการ รายการยกตัวอย่างการแลกเปลี่ยนแรงงานข้ามประเทศ ประเด็นการคุ้มครองสิทธิแรงงาน และปัญหากฎระเบียบที่ต่างกัน สี่ การศึกษาและการรับรู้ซึ่งกันและกันผู้จัดเน้นว่า ความเข้าใจในความเข้าใจระหว่างประชาชน เป็นหัวใจของความเป็นอาเซียนการเรียนรู้ภาษาเพื่อนบ้านการแลกเปลี่ยนนักศึกษา และโครงการเยาวชนช่วยลด อคติสร้างความเรียนรู้เราคล้ายกันแต่ยังมีอุปสรรคเชิงภาษาและ การเข้าถึงข้อมูลที่ทำให้การเรียนรู้ไม่ทั่วถึง ห้า อัตลักษณ์อาเซียน ปะทะอัตลักษณ์ของชาติ รายการอภิปรายว่าการเป็นสมาชิกอาเซียนไม่ได้หมายความว่าจะต้องละทิ้งอัตลักษณ์ชาติ แต่ต้องสร้างอัตลักษณ์ร่วมในระดับภูมิภาคที่ยอมรับความหลากหลาย ทั้งนี้รับรองด้วยแนวคิดแตกต่างเท่าเทียม ที่เน้นการเคารพความแตกต่างและหาจุดร่วมทางผลประโยชน์ หก ความท้าทายและข้อเสนอแนะ ตอนนี้ ตอนนี้สรุปความท้าทายหลักเช่น ช่องว่างการพัฒนากฎระเบียบที่ไม่สอดคล้องกัน การคุ้มครองแรงงานข้ามพรมแดน และอคติทางวัฒนธรรมกับสื่อการสื่อสาร พร้อมเสนอแนวทางเช่น เพิ่มโครงการแลกเปลี่ยนการส่งเสริมภาษา และสื่อกลาง การลงทุนในโครงการพื้นฐาน และนโยบายที่ช่วยลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำทั้งภาครัฐ และภาคประชาสังคม ควรร่วมมือกัน เพื่อสร้างความเข้าใจและผลประโยชน์ร่วม โดยรวมตอนนี้มีเป้าหมายให้ผู้ชมเห็นทั้งความคล้ายคลึงที่เป็นจุดเริ่มต้นของการร่วมมือและความต่าง ที่ต้อง จัดการเชิงนโยบายและวัฒนธรรมเพื่อให้อาเซียนเป็นประชาคมที่มีความเข้มแข็งและยั่งยืนในระยะยาว
ประโยชน์จากการชมเรื่องนี้แบ่งออกเป็น สิบข้อ เพิ่มความเข้าหนึ่งเพิ่มความเข้าใจภาพรวมอาเซียน บริบททางภูมิศาสตร์และการรวมตัว เข้าใจว่าทำไมประชาคมอาเซียนจึงสำคัญ สอง ลดอคติและเพิ่มความเข้าใจข้ามวัฒนธรรม เห็นว่าเรามีจุดร่วมและเหตุผลที่ควรเคารพความต่าง สาม มุมมองเชิงเศรษฐกิจ เข้าใจช่องว่างการพัฒนาและโอกาสความร่วมมือด้านการค้าการลงทุน สี่ กระตุ้นความสนใจด้านการเรียนรู้ภาษาและ วัฒนธรรมเพื่อนบ้าน ซึ่งเป็นประโยชน์ต่ออาชีพและการศึกษา ห้า แนวคิดแก้ปัญหาเชิงนโยบาย เช่นการคุ้มครองแรงงานข้ามชาติ สำหรับผู้ทำงานด้านนโยบายหรือ เอ็น จี โอ หก แหล่งข้อมูลสำหรับการสอน การเรียนการสอนเกี่ยวกับอาเซียน ใช้ในห้องเรียนหรือกิจกรรมเยาวชนได้เลย เจ็ด ช่วยสร้างอัตลักษณ์ ภูมิภาค เห็นความเป็นไปได้ของการมีอัตลักษณ์อาเซียนควรไป ควรคู่กับอัตลักษณ์ชาติ แปด เข้าใจความจำเป็นของการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ เพื่อเตรียมพร้อมการรวมตัวทางเศรษฐกิจ เก้า กระตุ้นการมีส่วนร่วมของเยาวชนและ ภาคประชาสังคม วิดีโอ ชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงต้องมาจากรากฐานด้วย สิบทำให้ผู้ชมตระหนักถึงสิทธิและหน้าที่เมื่อมีการเคลื่อนย้าย คนสินค้าและบริการระหว่างประเทศสมาชิกเป็นพื้นฐานของ เป็นพื้นฐานการคิดเชิงพลเมืองอาเซียน คาดการณ์เมื่อเป็นพระ เมื่อเป็นประชาคมอาเซียน เมื่อเป็นประชาคมอาเซียนแล้วสิบปี ปีคศสองพันสามสิบห้า พศสองห้าเจ็ดแปดผลกระทบต่อ ต่อ
ประเทศ
ประเทศสมาชิกสิบข้อหนึ่ง การค้าและการลงทุน ระหว่างประเทศสมาชิกเพิ่มขึ้น แต่มีการกระจายผลประโยชน์ไม่เท่ากัน ประเทศที่มีโครงสร้างพื้นฐานและแรงงานมีทักษะจะได้ประโยชน์มากกว่าขณะที่ประเทศ รายได้ต่ำต้องการนโยบายชดเชย สอง การเคลื่อนย้ายแรงงานมีระบบมากขึ้นและมีมาตรฐานการคุ้มครองแรงงานที่ชัดเจนขึ้นแต่การบังคับ ใช้ยังเป็นความท้าทายที่ต้องจัดการ สาม การยอมรับคุณวุฒิและเคลื่อนย้าย นักศึกษาแรงงานวิชาชีพจะ สะดวกขึ้น ส่งผลให้ตลาดแรงงานภูมิภาคมีความยืดหยุ่นมากขึ้น สี่ ความเหลื่อมล้ำภายในภูมิภาค จะกลายเป็นหัวข้อสำคัญทางนโยบาย ทำให้เกิด การช่วยเหลือด้านโครงสร้างพื้นฐานและ การศึกษาเชิงภูมิภาคมากขึ้น ห้า อัตลักษณ์อาเซียนในหมู่ประชาชน ทวีความเข้มแข็งโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชนที่มีการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาและวัฒนธรรมแต่ ไม่แทนที่อัตลักษณ์ชาติ
หก การคมนาคมและโลจิสติกส์ข้ามพรมแดนมีประสิทธิภาพมากขึ้น ถ้านโยบายเชื่อมโยงโครงสร้างพื้นฐานสำเร็จส่งผลดีต่อห่วงโซ่อุปทานและการท่องเที่ยว เจ็ด เกิดการแข่งขันด้านเทคโนโลยีและนวัตกรรมขึ้นระหว่างเมืองหลักของอาเซียน เมืองที่ลงทุนในการศึกษาวิจัยจะมาเป็นศูนย์กลางใหม่ของภูมิภาค แปด ปัญหาความมั่นคงที่ข้ามพรมแดน เช่นการก่ออาชญากรรมข้ามชาติ หรือการค้ามนุษย์จะมีการประสานงานบูรณาการมากขึ้น แต่ยังต้องพึ่งความร่วมมือทางการเมือง เก้า ความหลากหลายทางวัฒนธรรมจะถูกส่งเสริมเป็นสินทรัพย์ Cultural Capital ด้านการท่องเที่ยวและครีเอทีฟอุตสาหกรรม แต่จำเป็นต้องมีมาตรฐานมาตรการคุ้มครองมรดกวัฒนธรรม สิบ ความไว้วางใจระหว่างรัฐและประชาชนอาจเพิ่มขึ้นหากผลประโยชน์จากการรวมตัวกระจายชัดเจน แต่หากผู้คนรู้สึกถูกทิ้งไว้ข้างหลังอาจเกิดแรงต้านทางประชานิยมได้ การเปลี่ยนแปลงประชาคมอาเซียนแบบภาพรวม หนึ่ง รัฐบาลสมาชิกจะพยายามสร้างกรอบกติกาและมาตรฐานร่วมด้านแรงงาน การศึกษาและการคุ้มครองผู้บริโภค เพื่อทำให้การรวมตัวเกิดผลได้จริง จากการผลักดันในช่วงก่อนถึงหลังปี สองพันสิบห้า สอง องค์กรระดับอาเซียน เช่น Secretariat และหน่วยงานเฉพาะด้านจะมีบทบาทเพิ่มขึ้นในเชิงประสานงานโครงการข้ามพรมแดน เช่น โครงสร้างพื้นฐานและมาตรฐานการศึกษาวิชาชีพ สาม ประชาคมจะเน้นสร้างเครือข่ายเยาวชนและการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมมากขึ้น เพื่อสร้างคนอาเซียนรุ่นใหม่ที่คิดเป็นภูมิภาค สี่ การบริหารความหลากหลายจะกลายเป็นทักษะหลักของการบริหารภูมิภาค อาเซียนจะเน้นนโยบายที่ไม่บังคับให้เอกภาพทางวัฒนธรรม แต่เป็นการสร้างเวทีร่วมหรือสเปซสำหรับการอยู่ร่วมกัน ห้า อาเซียนจะกลายเป็นกลุ่มภูมิภาคที่มีน้ำหนักทางเศรษฐกิจ และเป็นหุ้นส่วนสำคัญในการเจรจากับภูมิภาคอื่นๆได้ ถ้าสามารถประสานนโยบายการค้าและมาตรฐานได้ กลุ่มที่ สิบเอ็ด ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ ขอบคุณครับ